สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อพี่น้อง
ก็ว่าจะชี้ให้ดูดอกไม้สวยขี้หมา
ขี้ ตอนนี้ขี้นะคะขี้เจอขี้หมา
ก็ว่าจะก็ว่าจะเด็ดสักดอกขี้หมาก็
เฮ้ยหวังดีจะหวังดีจะกลายเป็นหวังร้ายซะแล้วนี่อืมจะไปหาถ่ายพาไปหาถ่ายรูปเอ่อ อันนี้คือดอกฟันสิงโตพุนาผู้อย่างรู้
บริษัทเขากิน
อะไรนะชื่ออย่าง
แล้วก็ บริษัท
โอ้ย
เขาเอาไปเอาไปต้มแล้วดื่มเป็นเท
ลืมเอาถุงมา <laughs> ถ้ามาเดินแถวนี้มีแต่ขี้กับขี้ค่ะ
เนี่ย ไม่มีถุงหรอก เขาจะ
<laughs> แมว มาแถวนี้มีแต่ขี้กับขี้ตอนนี้เฝ้าแมว กำลังสำรวจอยู่
ตำรวจจะกินได้ไหมกันโควิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม โควิดไม่มาใกล้แล้ว
นั่นแหละเพราะมันเป็นอย่างนี้ไงอาการแบบนี้ไง <laughs> มันไม่กล้าเข้าใกล้
คนดีๆนะคนคนดีๆนะโควิดไม่มาใกล้หรอก
<laughs> อาการเป็นอย่างนี้ไงคุณผู้ชมจ๋าโอ้ยพี่น้องนะดูเด้อพี่น้องพี่น้องเด้อแล้วจะสองเท่านี่แหละ สองเท่าจะพาเที่ยวเด้อจ้า
นอกนอกนั้นก็ได้ดีกันหมด
จ้า อันนี้ก็ได้ดีค่ะ
ปิดปากกับป้ามวะ
ลืม <laughs> สถานการณ์นั้นนี้แบบเออพี่น้องอย่าถืออย่าสาเด้อพี่น้องเด้อถือสาก่อนนักนักเด้อพี่น้องจ้า โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวเด้อเป่าแมว โอ้ยทักท้วง
นี่แหละ
อ่ะบรรยาย บ้านเธอมันจะเป็นในเมืองแล้วนะมันดูตึกดูตึกมันขึ้นดีนะ
เป็นแล้วเนี่ย
ดูคุณผู้ชมน่าอยู่ น่าอยู่แถวนี้น่าอยู่เนาะ
น่าอยู่แล้ว
โอ้ยอากาศสดชื่นค่ะพี่น้องจ้า
ไม่ไม่ไม่น่าอยู่ก็ต้องอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวจะจับฉันเหรอ อย่านะถ้ามาผิดทาง เอาคุณตำรวจก็ผิดได้ <laughs> ไม่ได้ผิดแต่ประชาชนนะคุณตำ
ตำรวจทำอะไรก็ตำรวจทำอะไรก็ไม่ผิด
ตำรวจก็ <laughs> ก็พูดอะไรนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้คุณ ผู้ชายคนนั้นพูดอะไรอ่ะ เขาเฮ็ดอีหยัง
ถ้าเขาถามจะไปไหนไปป่าช้า
เหรอ เอา ก็บรรยากาศอย่างนี้มันต้องเดินออกมาได้แล้ว โอ้ยก็ปล่อยกันบ้างนะเนาะจะให้อยู่แต่ในบ้านได้ไงเนาะพี่น้องดูทั่วตำรวจมาพี่น้องจ๋า ป้าดติโท ไม่เคยได้ออกนอกบ้านออกวันนี้เจอตำรวจจ้า
เจอตำรวจ มา
<laughs> สวัสดีไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าตามระเบียบ <laughs> เอาฟอแมว เราแค่นี้ก่อนเนาะ
นี่นะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ
ทำทำอ่าทำงานในอ่าภาภาษาไทยเรียกอะไรอ่าศาลในศาลเนาะในศาลในศาลตัวจังหวัดอะนะ
เออเออฮะ จ้ะ
ทีนี้เอ่อ เขาเรียกอะไรอัยการใช่ไหมอัยการสูงสุดอะนะ
อืมอืม
ทีนี้พวกเราก็นั่งอยู่วันศุกร์เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
อืม
เขาก็วางกระเป๋าแล้วสวัสดีครับ
<laughs> เห็นไหม
ถ้าคนไทยนะเหรอป่านนี้เขาข้ามหัวพวกเรา
ไม่มี แมนแมน
อันนี้เขายกมือไหว้พวกเราอะเออ
อืม โอเค เห็นไหมล่ะ เขามาเขามองไม่เห็นหรอก แต่คนที่เนื้อเห็นความสำคัญของเรานะ
เขาเห็นหัวไงเขาเห็นหัวพวกเรา ไม่ใช่ไปหัวธรรมดานะหัวผมงอก
อืมอืม อันนี้ไงจะต้องมองเห็น <laughs> อันนี้จะต้องที่หนึ่งมา <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้า เดี๋ยวจะพาไปอีกอีกอีกมุมหนึ่งจ้ะ โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ
มันไม่ได้เอาแว่นมาด้วย
ขอบคุณค่ะ